ตัวบ่งชี้วิกฤตเศรษฐกิจก็ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้นะครับรัฐบาลเองพยายามนะครับที่จะออกมาชี้แจงว่าตอนนี้นะครับ เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยกำลังวิกฤตอย่างหนักนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเศรษฐกิจไทยกำลังวิกฤตหรือว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังวิกฤตเองแต่ที่แน่ๆนะครับว่าวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าจะเดินหน้าเรื่องของโครงการดิจิตอลวอลเล็ตอย่างแน่นอนไม่มีการล้มเลิกเดินหน้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่สนใจด้วยนะครับที่รับทางปปชนะครับที่ออกมาเตือนหรือออกมาแนะนำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็พยายามเดินหน้าต่อไปก็นั่นแหละครับถูกต้องแล้วครับเพราะว่ารัฐบาลเองนะครับก็มีอำนาจเต็มอยู่แล้วในการที่จะทำนโยบายอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ตัวเองตั้งขึ้นมาที่ตัวเองคิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็น มีอำนาจเต็มในการจะทำเพราะฉะนั้นการที่ปปชเนี่ยนะครับให้ความเห็นนะครับชี้เสนอแนะมาเนี่ยนะครับก็เป็นแค่ข้อเสนอแนะและก็เป็นแค่ความเห็นอย่างที่บอกย้ำเสมอว่าวันนี้รัฐบาลไม่จำเป็นจะต้องเชื่อฟังรัฐรัฐบาลไม่จำเป็นจะต้องทำตามไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าปปชหรือว่าหน่วยงานไหนก็แล้วแต่เนี่ยรัฐบาลไม่ต้องฟังครับไม่ต้องสนใจครับรัฐบาลมีอำนาจเต็มอยู่แล้วกล้าๆหน่อยครับกล้าๆหน่อยนะครับจัดการเลยครับลุยเลยครับอยากให้เดินหน้าลุยเพราะว่าประชาชนอีกหลายๆคนที่เขาอยากได้เงินฟรีๆเนี่ยนะครับเขาก็รออยู่เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ช่วยทำให้ฝันเขาเป็นจริงเลยนะครับเพราะว่าวันนี้พวกเขาเหล่านี้อาจจะนะครับไม่ได้ทำมาหากินอะไรก็ได้นะครับหรืออาจจะรอนะครับว่าวันนี้เมื่อไหร่นะรัฐบาลจะ อ่า เอาเงินมาแจกสักทีนึงนะครับเขาจะได้เอามีเงินไปใช้จ่ายนะครับจับจ่ายใช้สอยนะครับก็รัฐบาลเป็นคนรับปากเขาไว้เองเป็นคนพูดกับเขาไว้เองนะครับว่าวันนี้นะครับเมื่อมาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยจะทำเดินหน้าโครงการแจกเงินดิจิตอลนะครับก็บอกว่าตอนนั้นนะครับตอนที่เดือนกันยายนเนี่ยก็บอกว่าภายในหนึ่งเดือนเนี่ยจะสรุปนะครับที่มาที่ไปทุกอย่างนะครับว่ามายังไงนะครับอ่า เรียกว่าเงินเนี่ยนะครับจะเอามาจากไหนนะครับมีที่มาของเงินอย่างแน่นอนและก็ไม่มีการกู้ล่าสุดนี้ก็จะเดินหน้ากู้เอามาแจกให้ได้ก็เพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องรอดูนะครับว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะทำตามที่ตัวเองพูดได้หรือเปล่านะครับหรือจะเหมือนกับที่ผ่านมาคือไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังประชาชนจนได้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับครม.หรือรัฐบาลเนี่ยนะครับเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยนโยบายอะไรเนี่ยแล้วมีปัญหาเวลาที่ติดคุกปปชก็ไม่ได้มาติดคุกด้วยธนาคารผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่ได้มาติดคุกด้วยเพราะฉะนั้นตัวเองทำเลยครับลุยเลยครับในเมื่อมันมีปัญหาตัวเองก็เป็นคนติดคุกเองอยู่แล้วจะต้องกลัวอะไรกับเรื่องนี้ยังไงก็แล้วแต่เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยตั้งใจจะเดินหน้าเต็มที่และนายกเศรษฐาลั่นออกมาแล้วว่าเดินหน้าเต็มที่นะครับก็ลองมาดูนะครับว่าตัวบ่งชี้วิกฤตเศรษฐกิจ ณจุดนี้นะครับเดินหน้าเต็มที่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาเนี่ยพูดว่าอย่างนั้นนะครับก็เป็นอันว่านโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตจะเป็นนะครับตาบอดคลำช้างกันต่อไปดูเหมือนรัฐบาลใช้ความพยายามมากเหลือเกินที่จะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับเศรษฐกิจของประเทศกำลังแย่โฟกัสไปที่แบงก์ชาติราวกับว่าเป็นตัวถ่วง วันที่สิบเก้ามกราคมเนี่ยนายเผ่าภูมินะครับโรจนสกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตั้งคำถามไปถึงแบงก์ชาติแต่ละข้อสรุปนะ แต่ละข้อสนุบสนับสนุนความเชื่อที่ว่าเศรษฐกิจของประเทศกำลังจะวิกฤตไม่ว่าจะเป็นความล่าช้าของงบประมาณปี สองห้าหกเจ็ด ดัชนีผลผลิตนะครับอุตสาหกรรม เอ็ม พี ไอ นะครับติดลบ สิบสี่ เดือนติดนะครับเชื่อธนาคารพาณิชย์หดตัวนะครับเศรษฐกิจภาคประชาชนรายจ่ายมากกว่ารายได้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า วันนี้นะครับเรื่องของงบประมาณปี หกเจ็ดที่มันล่าช้านะล่าช้าเพราะรัฐบาลเองหรือเปล่านะเพราะรัฐบาลนะครับสั่งให้ไปทบทวนเพื่อจะทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตหรือเปล่าจึงทำให้ล่าช้าไปอีกสามเดือนนะครับแล้วก็ภาคประชาชนเนี่ยรายจ่ายนะครับมากกว่ารายได้นะครับคำว่ารายจ่ายมากกว่ารายได้เนี่ยนะครับทุกคนหรือเปล่าประชาชนทุกคนหรือเปล่ามีรายจ่ายมากกว่ารายได้หรือเปล่าแน่นอนครับว่าประชาชนส่วนใหญ่อาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายได้แต่ถามว่ารายจ่ายที่มากกว่ารายได้เนี่ยนะครับเกิดจากอะไร เกิดจากสินค้าราคาแพงขึ้นหรือเปล่าถ้าเกิดจากสินค้าราคาแพงขึ้นเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ต้องไปควบคุมตรงนี้หรือเปล่ารายได้เนี่ยคำว่ารายได้เนี่ยนะครับรายได้น้อยกว่ารายจ่าย มันเกิดจากอะไร ปัญหามันเกิดจากอะไรแน่ ถูกต้องไหมฮะถ้าถามว่าวันนี้เฮ้ยจู่ๆนะปกติแล้วเนี่ยนะครับ ประชาชนได้ค่าแรงวันละสามร้อยบาทนะครับวันละสามร้อยบาทจู่ๆเหลือค่าแรงวันละสองร้อยห้าสิบเอออันนี้น่าคิดแต่วันนี้รายได้เนี่ยของประชาชนนะครับรายได้ขั้นต่ำเท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้นแต่รายจ่ายที่มันแพงขึ้นเนี่ยเป็นเพราะสินค้าราคาแพงขึ้นหรือเปล่าอันเนี้ยกระทรวงพาณิชย์ต้องไปควบคุมและไปดูแลหรือเปล่า อีกอันหนึ่งก็คือว่าที่รายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเป็นเพราะประชาชนไปสร้างรายจ่ายเพิ่มขึ้นมาเองหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูอีกครับว่าจริงๆแล้วรายจ่ายที่ที่มากกว่ารายได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรแน่ไม่ใช่มาบอกว่าเฮ้ยวันนี้รายจ่ายที่มากกว่ารายได้เนี่ยนะครับเป็นเพราะเศรษฐกิจมันมันไม่ดีไม่ได้เกี่ยวนะครับผมว่าแล้วตบตูดว่านโยบายการคลังรัฐบาลและนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยควรสอดคล้อง ควรสอดประสานกันหรือไม่ปัจจุบันรัฐบาลเห็นความจำเป็นในการกดคันเร่งนะครับนโยบายการคลัง ซึ่งดิจิตอลวอลเล็ตเป็นหนึ่งในนั้นแต่นโยบายการเงินยังคงอยู่ในช่วงของการกดเบรกหรือไม่และการขับรถคันเดียวกันขาหนึ่งกดคันเร่งอีกขาหนึ่งกดเบรกพร้อมกันรถจะพังหรือไม่ประเทศจะมีปัญหาหรือไม่ ไม่อยากจะขัดคอรัฐบาลสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าอยากได้เงินห้าแสนล้านไปแจกประชาชนออกเป็นพระราชกำหนดเลยครับถูกต้องครับถ้าอยากได้นะครับทำเลยครับออกเป็นพระราชกำหนดเลยไม่ต้องออกเป็นพรบหรอกแล้วก็ไม่สนไม่ไม่ต้องส่งเรื่องไปถามนี่ครับนะครับไม่ต้องส่งเรื่องไปถามเลยและจะได้สมกับ มันจะได้สมกับการแก้วิกฤตเศรษฐกิจที่ต้องทำแบบเร่งด่วนเลิกอ้างตัวเลขเพื่อเศรษฐกิจประเทศดู แย่กันได้แล้ว มันดาบสองคมต่างชาติเห็นรัฐบาลไทยขยันบอกว่าเศรษฐกิจไทยกำลังจะแย่ใครจะกล้ามาลงทุนเห็นรัฐบาลบอกว่าจะรออ่านรายงานของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช ถ้าจะเอาแบบนั้นก็เอานะครับรอก็รอเลื่อนแจกหมื่นไปอีกปีประชาชนก็คงจะไม่ว่าแม้จะยังไม่ถูกระบุว่าเป็นเอกสารที่ยังเป็นทางการแต่เอกสารที่อัดแน่นไปด้วยข้อมูลข้อเสนอแนะฉบับนี้ยากที่จะเป็นเอกสารปลอม มันคือเอกสารที่ปปชยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอกสารนั้นเอกสารนี้ระบุถึงวิกฤตเศรษฐกิจเอาไว้ด้วย คณะกรรมการเพื่อการศึกษาและดำเนินการรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายกรณีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตสำนักงานปปชไม่ได้นั่งอยู่ในห้องแอร์หรือนั่งเทียนเขียนข้อมูลเอานะครับแต่ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังสี่หน่วยงานคือกรมสรรพากรกรมบัญชีกลางสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะและสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสำนักงบประมาณสำนักงานสภาพัฒน์การเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและธนาคารแห่งประเทศไทยมาให้ความเห็น สรุปตัวบ่งชี้วิกฤตทางเศรษฐกิจออกมาดังนี้ในทางเศรษฐศาสตร์วิกฤตทางเศรษฐกิจใช้เรียกสถานการณ์ที่ประเทศไทยประเทศหนึ่งนะครับที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยประสบกับภาวะวิกฤตตกต่ำอย่างกระทันหันมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจลดลงอย่างมีนัยสำคัญจนทำให้อัตราการว่างงานสูงนะครับมูลค่าการตลาดตลาดหุ้นตกต่ำ เกิดภาวะขาดความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจประชาชนเดือดร้อนกันไปทั่วประเทศวิกฤตเศรษฐกิจสามารถแสดงออก มาได้หลายรูปแบบอาทิวิกฤตธนาคารวิกฤตค่าเงินวิกฤตหนี้สาธารณะวิกฤตธนาคารเกิดขึ้นเมื่อธนาคารเผชิญกับความสูญเสียความเชื่อมั่นจนคนมาถอนเงินอย่างกระทันหันหรือเมื่อธนาคารประสบปัญหาสภาพคล่องอย่างมากวิกฤตค่าเงินเกิดขึ้นเมื่อมูลค่าค่าเงินของประเทศอ่อนลงอย่างมากซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อและการสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจ ส่วนวิกฤตหนี้สาธารณะมักจะเกิดขึ้นเมื่อประเทศไม่สามารถชำระหนี้รัฐบาลได้วิกฤตต่างๆเหล่านี้มักจะนำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจในที่สุดในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นมาหลายครั้งเช่นภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ระดับโลกในช่วงปี สองสี่เจ็ดสอง นะครับวิกฤตเศรษฐกิจเอเชียปี สองห้าสี่ศูนย์ หรือที่รู้จักกันในวิกฤตต้มยำกุ้งวิกฤตเงินโลกนะครับปี สองห้าห้าศูนย์ ถึง สองห้าห้าหนึ่ง นะครับเป็นต้นดังนั้นการพิจารณาว่าเศรษฐกิจประเทศไทย ดังนั้น การพิจารณาว่าเศรษฐกิจประเทศใดเกิดวิกฤตหรือไม่นั้นมักนักเศรษฐศาสตร์มักใช้สัญญาณตัวบ่งชี้ดัชนีทางเศรษฐกิจหลักๆนะครับหลายตัวเพื่อชี้วัดจับชีพจรว่าเศรษฐกิจเกิดวิกฤตหรือไม่โดยเฉพาะดัชนีหลักก็คือการหดตัวอย่างมีนัยสำคัญของ จี ดี พี ที่สะท้อนถึงกิจกรรมนะครับทางเศรษฐกิจที่ลดลงในทุกภาคส่วนต่างๆเมื่อ จี ดี พี ลดลงมักทำให้เกิดการว่างงานซึ่งสะท้อนผ่านอัตราการว่างงานที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากสัญญาณวิกฤตทางเศรษฐกิจอีกประการคืออัตราเงินเฟ้อและภาวะเงินฝืดที่สูงกว่าปกติอย่างมากเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อกัดกร่อนมูลค่าของเงินทำให้สินค้าและบริการมีราคาแพงขึ้นในขณะที่ภาวะเงินฝืดทำให้การใช้จ่ายของผู้บริโภคลดลงเนื่องจากผู้คนคาดหวังว่าราคาจะลดลงไปอีกและทำให้ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ลดลงซึ่งมักจะสะท้อนผ่านดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ตกต่ำลงบ่งชี้ว่าผู้บริโภคมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินน้อยลงซึ่งอาจจะทำให้ภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรงขึ้น ในหลายวิกฤตเศรษฐกิจนะครับสัญญาณหนึ่งที่สำคัญก็คือการเพิ่มขึ้นของหนี้ภาครัฐที่สูงขึ้นมากนะครับส่งสัญญาณถึงวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นเนื่องจากจะทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับความสามารถของรัฐบาลในการจัดการเงินและรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ สำหรับในวิกฤตของค่าเงินตัวบ่งชี้สำคัญคือ การอ่อนค่าอย่างมากและรวดเร็วของค่าเงินดังนั้นการลดค่าเงินบาทที่เกิดขึ้นในปี สองห้าสี่ศูนย์ นอกจากนี้การตกต่ำทางภาคเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศนะครับเช่นการตกตกต่ำของตลาดที่อยู่อาศัยราคาบ้านที่ตกลงและการก่อสร้างที่อยู่อาศัยที่ลดลงอาจเป็นตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจได้เช่นกันโดยสรุปแล้ววิกฤตทางเศรษฐกิจมีลักษณะทางเฉพาะคือการหยุดชะงักอย่างรุนแรงของกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือในระบบของการเงินของประเทศมักจะมาพร้อมกับภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงหรือว่างงานที่สูงและมาตรฐานการครองชีพของประชาชนที่ลดลงอย่างมีนัยยะ ครับนิยามของเศรษฐกิจวิกฤตบ่งชี้ด้วยตัวเลขไม่ใช่คิดเอาเองหากรัฐบาลเดินหน้าต่อคงมีวิธีเดียวที่พอจะมองเห็นได้ก็คือ เศรษฐกิจประเทศวิกฤตด้วยการปักโคมว่าเศรษฐกิจไทยกำลังชิบหายป่นปี้แล้วต่างชาติจะได้หนีหุ้นจะได้ตกแบงก์จะได้ทยอยล้มพูดเยอะๆจะได้วิกฤตสมใจอยากจะได้เดินหน้าแจกเงินหมื่นเอาให้เต็มเหนียวไปเลยครับนะครับอันนี้คือข้อมูลที่มีการวิเคราะห์เอาไว้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเศรษฐกิจมันมีตัวชี้วัดแต่วันนี้นะครับรัฐบาลบอกว่าประเทศกำลังวิกฤตนะครับต้องกู้เงินมาแจกแต่เวลาไปชวนนักลงทุนบอกกับนักลงทุนว่าประเทศไทยอยู่ในศักยภาพและมาลงทุนนะครับแล้วก็กำลังนะครับโวนะครับว่าต่างชาติเนี่ยตอบสนองอย่างดีนะครับแต่ยังไม่มีผลอะไรเลยนะครับยังไม่มีการที่จะมาลงทุนแต่บอกว่าตอบสนองอย่างที่บอกว่าวันนี้การที่นายกรัฐมนตรีได้ชื่อว่าเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอ่ะเวลาที่ไปไหนไปออกงานอะไรก็แล้วแต่คงไม่มีใครที่จะบอกว่าเอ้ยฉันไม่คุยหรอกเรื่องนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่เขาก็ต้องคุยให้การตอบรับเพราะมันเป็นมาเป็นมารยาทแต่สุดท้ายเขาจะมาลงทุนหรือเปล่านั่นคือตัวชี้วัดต่างหากไม่ใช่บอกว่าวันนี้เขาสนใจ ผมว่ายังไงนะครับตามมารยาทเขาต้องสนใจอยู่แล้วครับถ้าเขาไม่สนใจนะครับจะได้ยังไงครับในเมื่อเป็นการพบปะแต่สนใจแล้วเขามาลงทุนจริงหรือเปล่าเพราะอะไรครับเศรษฐกิจไทยกำลังวิกฤตอยู่ตามปากของรัฐบาลแล้วใครล่ะครับต่างชาติที่ไหนจะโง่กล้ามาลงทุนคิดกันเอาเองนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ